เอา ราคาเดือดครับ ชิดแบริ่งปะทะเน็ตไอดอลครับป๊อกเดียว ดูครับฝั่งนี้ปีโป้ เอายังไงเอาฝั่งกรอบแบริ่ง ทำขานอกเดือดดาลอีกแล้วครับคู่นี้
เขาเลยซับเขาเรียนรู้ว่าอ่านให้เราฟังน่ะ
3-2ครับ
<laughs>
ปีโป้เสิร์ฟครับ ดูครับวุ่นวายอีกแล้วขานอกครับ
3-2
3-2เอ้าทำไมอย่างนั้น <laughs> โดนหลอก โดนหลอกครับโอ้โหลงสนามไปนะครับ ลงสนามไปนี่ว่าเน็ตไอดอลเป็นต่อนะครับ แต่ว่าฝั่งนี้ครับเสิร์ฟกินซะงั้นครับ
4-2
4-2ครับปีโป้ เดี๋ยวเหลียวหลังครับคอแข็งปีโป้หยอดทิ่มไป
ได้แต้ม
ครับ
โอ้ยไม่เสิร์ฟใส่หัวเขาก็ดันหัวเลยเนาะเสิร์ฟโยงเลยถอยหลังเนี่ยสามเก้าอยู่
ครับ
5-2
สาวอิ๋วสาวอิ๋วนั่งไม่ติดครับลุกขึ้นมาเชียร์ เอาครับชิดแบริ่งหยอด ไปอีกเน็ตไอดอล นี่ เอาดูครับสุชาติหัวระเบิดครับโอ้ถือหางเน็ตไอดอลครับ หน้าเริ่มซีดนะครับตอนนี้ ถนัดข้างไหนนี่เอาครับถามกันก่อนครับ <laughs> ครับปรึกษาครับ ปรึกษา <laughs> เอาดันดันเอากอบอกยืนฝั่งนี้ดีกว่า
6
ฝั่งนี้เน็ตไอดอลไม่น่าจะถนัดนะครับ
6-2
6-2ปีโป้เสิร์ฟครับ
แต้มหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มหนึ่ง
เอา เบรก <laughs> ว่า
โยมที่บ้านโดนกูรับผิดชอบคนเดียวนะฮะ
แต้มต่อโอ้ขี้โม้ครับ เอา 6-2ครับ
3
ปีโป้หยอดครับกรอบ ปีโป้เอ้ยชนกัน หยอด ทันไหม ไม่ทันครับ
พี่ก้องได้3ได้2 2นะ7 2
7-2ครับ คอแข็งครับชิด เอ้ย
เปลี่ยนส่ง
เอาครับกองเชียร์วิ่งมาบอกครับจังหวะลูกเสิร์ฟ กรอบแบริ่ง เสิร์ฟไปไหน โยงไว้ชิดมอง เอาครับปีโป้แปรมา โอ้มงออกเองโอ้
7-2
7-2ครับปีโป้ ปีโป้มาที่พี่ก้อง ทิ่มไปหาชิดโอ้ <laughs> ดูเนาะดูสาวอิวครับ <laughs>
2-7
2-6ครับ ดูชิด <laughs>
7-2
7-2ครับ หยอดครับเน็ตไอดอลโอ้เนี่ยแพ้ลูกหยอดครับ ถ้าเสิร์ฟนี้หัวได้ในเสร็จครับ
8-2
8-2ครับ โยงหลัง โยงทีหยอดทีคอแข็งปลายมุม
แต้มส่ง พี่ก้องพี่ก้องมันจะกินข้าวนะ
เสือบกินดิเอาช่องกลางกรอบ
2-8
2-8ครับ ช่องกลางครับช่องกลางครับ
เข้าช่องเหมือนเดิม
3-8
3-8ครับ แข็งไปครับแปะมาคอแข็งครับ โอ้แปะมา คอแข็งครับ กรอบทิ่มไปไหนโอ้ แต้มรองนี่เล่นไม่ดีเลยเจ้ากรอบครับ
ตามมาที่ตามมาตามมาเอาสุดลูก มานี่มานี่8-3
8-3ครับปีโป้เสิร์ฟครับ โยงหลังอีกครับขอแข็งครับ ปีโป้หยอด แปะไปไหนครับเนี่ยครับ
9 แต้ม
โอ้หยอดแต่ตาก็หยอดอย่างเดียวครับ
9-3
9-3ครับ มาครับคอแข็ง
9 แต้ม
ไม่ข้ามครับโอ้
10 3
10-3ครับ หยอด ชิดแปะหยอด
ได้เดียวเกม
11-3ครับโอ้
11
นี่ชนะคู่กัญญาเฮามานะครับคู่นี้โอ้ฝั่งนู้นขอท้าชิงไปช่องกลาง
เปิดส่ง
เอาแย่งกันเสิร์ฟแย่งกันเสิร์ฟ
3-11
3-11ครับ <laughs> ดูชิดมันมงครับเอาปีโป้ แปรเอาขอแข็งทิ่มมาครับเอายังได้ครับ เอาครับกรอบ เฮ้ย
โอเค11-3
11-3ครับ โยงหลังอีกครับ มา
<laughs>
ยอมแล้วยอมยกธงแล้วเสือไปเสือไป
เอาพี่ก้องไปเสิร์ฟครับ
3-11
3-11ครับ อุ๊ย
ได้แต้ม
ได้แต้มครับ แบตหมด โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหนึ่งหนึ่งโทษโทษโทษ
11
11สวนไปชิดเรียบร้อย
ได้แต้ม พี่กบเชียร์นันทรนะพี่กบครับ5-11
5-11ครับ ไอไปต่อด้วยเหรอลงไปอ่ะ
ได้แต้ม
ตายตาย เออ <laughs> ว่าทำไมหน้าซีดๆวะ
ได้แต้ม
โอ้7-11นะครับ
7-11
อย่าให้มานะครับ เอามาแล้วเป็นโมครับเอาหยอดปีโป้ไป หลังชิดมงมา ปีโป้ เรียบร้อย 8-11ครับ
8-11
8-11ครับ โยงหลังไว้ชิดถึงไหม โอ้9-11ครับเอาดิครับเอา
งอบเสือไม่ได้แต้ม จี้ตัวเดียวพี่ก้องจี้ตัวเดียวอย่าหนีอย่าหนี จี้ตัวเดียวพี่ก้องจี้ตัวเดียวอย่าหนี เสือไปหัวมันอ่ะข้ามหัวไปข้ามหัวไป จี้ไปตัวเดียวจี้ตัวเดียว ข้ามหัวไป
9-11
9-11ครับ
อย่าหนีนะพี่ก้องอย่าหนีนะ
9-11
9-11ครับ
ตัวเดียวนั่นแหละ
เอาวางแผนใหม่ คอแข็งเรียบร้อยนี่ครับวางแผนใหม่ครับฝั่งนู้น โอ้ชิดไม่เล่นครับให้ปีโป้ซ้อนหลังครับ
ล็อกไว้ล็อกไว้
ได้เดียวเกม
โอ้เบรกเกมเสิร์ฟไว้ได้ครับเอาฝั่งนู้นครับ
11-9
ปิดเกมเอา ปีโป้เสิร์ฟมาดีๆครับไปให้ชิดเสิร์ฟครับเอา
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เก้า
หลังเลย
9-11ครับเอาครับปีโป้ซ้อนแน่นอนครับวางแผนมาแล้ว ดูครับปีโป้เอ้า 10-11ครับ
เวทนี้แน่นอนนะ
โอ้วุ่นวายจริงๆครับเน็ตไอดอลลงสนามทีไรครับ
เหมือนเดิม
สิบ
เฮ้ย
มีชิดท่านอยู่น้ำอยู่ท่าก่อนนะ
เดี๋ยวครับเบรกเกมครับชิดแบริ่งเบรกเกมครับ
เจแต่ก่อนกูก็ตายนะกูเบิร์ดเต้
เอาละ
ลงผมน้ำมนต์ ผมน้ำมนต์แล้วครับ นี่
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นก่อน
แต้ม
ลองหลังครับลองหลังครับวางแผนครับ
11
ด้านหลังด้านหลังเลยข้ามหัวไป
10-11 ครับ ไปครับลองหลังครับปีโป้แปรมาครับกรอบ เอาครับขอแข่งครับปีโป้ ชิดมง แต่ก็แม่ครับ สุดจัดวะ
แต้มเดียวเกม
แต้มเดียวเกมครับ
11 10
11มองไหม ปีโป้กรอบ
โอเค
จบเกม
เก่งบ้านนี้ม่วงกับพี่บาสบางปูลงสนามมา โอเคโอเคพี่บาสกับเก่งลงมา แก้เหมือนเดิม แต่ว่าจะกินพี่บาสบางปูก่อนเขาบอกมาประมาณนะ
ผมไม่เล่นพวกพี่หรอกผมเป็นเงินไปเสียกับพวกพี่คิดหรอก
ตามเกือบทันครับ
หวานเจี๊ยบ ล็อกได้